สวัสดีครับ พามาดู รถติดใน amsterdam นะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ 15 ตุลาคมนะครับ เหมือนผู้คนจะออกมากันข้างนอกกันเยอะมากนะครับ คนเดินจับจ่ายใช้สอยซื้อของกันเยอะมากนะครับ รถติด เป็นเรื่องที่ผมยังไม่ค่อยเคยเจอนะครับว่ามีรถติด เพราะว่าจริงๆแล้วที่เนี่ยคนที่ amsterdam เนี่ยจะใช้จักรยานกันเยอะนะครับ ดูสิครับ คนที่นี่ไม่กลัวฝน เดินกันเฉยๆแม้แต่เด็กนะครับ เด็กแบบเบบี ก็ไม่ได้กางร่มให้นะครับ ดูนะครับ รถค่อนข้างติดนะครับ ฝนเริ่มลงเม็ดหนาแล้วเดี๋ยวผมจะกลับเข้าโรงแรมแล้วไม่ไหว นะครับ เพราะว่าฝนด้วยหนาวด้วยนะ เนี่ยคน คือที่นี่เนี่ย ถ้าเทียบกับบ้านเราเนี่ย รถติดไม่แปลก เพราะว่าถนนเขาแคบมากนะครับ ดูสิครับ เลนเดียวเอง แต่บ้านเราอะ3เลนนะครับ รถก็ยังติดอยู่ พาเดินไปเรื่อยๆนะครับ คืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายแล้วที่ผมจะอยู่ ที่ amsterdam นะครับ ที่เนเธอร์แลนด์ ก่อนที่พรุ่งนี้เนี่ยผมจะไปที่บรัสเซลส์นะครับ จริงๆแล้วบรัสเซลส์เนี่ยผมก็เคยไปมาแล้วนะครับ ครั้งหนึ่ง นานละ 3 ปีแล้ว แต่ว่า รอบนี้จะเปลี่ยนเมืองนะครับ ไปบรัสเซลส์แล้วก็จะแวะไปเกนต์นะครับ แล้วก็จะไปบรูชนะครับ เป็นเมืองที่ สวยนะครับ เกนต์เนี่ยผมเคยไปสวยติดใจนะครับ ไปได้อีก เมื่อเช้าผมวิ่งไปจนถึง museum เลยนะครับ งงเหมือนกันว่าตัวเองวิ่งได้ยังไง หนาวก็หนาว ใส่เสื้อตัวบางจิ๊ดเดียวกางเกงขาสั้นแล้วก็วิ่งนะครับ แต่วิ่งที่นี่ไม่ค่อยดี ปวดเข่า พื้นแข็งมาก เดี๋ยววันนี้พาเที่ยวแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ